กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับแจกสูตรเมนูชูกำไรตามสั่งเมนูคั่วพริกเกลือที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็ทำให้ขายดีได้นะครับกับเมนูนี้ไข่เจียวกรอบคั่วพริกเกลือโดยต้นทุนแค่30 บาทเท่านั้นมาเพิ่มยอดขายกับสูตรนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการซอยต้นหอมนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสับพริกขี้หนูรากผักชีแล้วก็กระเทียมครับเสร็จแล้วเนี่ยจะมาเตรียมไข่กันนะครับก็ตอกไข่ลงไปนะครับในถ้วยปรุงรสชาตินะครับด้วยแม็กกี้ฝาเหลืองครับ และที่สำคัญนะครับที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยรสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวนะครับแม็กกี้ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพครับ ทริคนิดนึงนะครับ การที่จะทำให้ไข่เจียวของเราเนี่ยมีความกรอบมากขึ้นนะครับเราแค่ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำนะครับลงไปมันก็จะทำให้กรอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เทไข่เจียวของเรานะครับผ่านกระชอนนะครับลงไป เคล็ดลับนะครับที่ทำให้ไข่กรอบของเราเนี่ยไม่อมน้ำมันนะครับเวลาที่ไข่ได้ที่เนี่ยให้เราเร่งไฟนะครับใช้ไฟแรงนะครับเพื่อเป็นการไล่น้ำมันออกจากตัวไข่นั่นเอง เราก็นำรากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูที่เราสับไว้นะครับใส่ลงไปนะครับเจียวในส่วนของ3ตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับใส่ต้นหอมซอยพอหอมได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ไข่เจียวกรอบลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยแม็กกี้เชฟซีเคร็ต ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ไข่เจียวอร่อยมากเลยครับ กลิ่นแม็กกี้ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพกับสมุนไพรเนี่ยเข้ากันมากๆเลยลูกค้าชอบแน่นอนครับจานนี้นะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณ30 บาทครับ เราขาย90 บาทก็จะได้กำไรประมาณ60 บาทครับ ทำเมนูตามสั่งให้อร่อยคุ้มทุนแบบมือโปรด้วยแม็กกี้ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพเชฟการันตีขวดเดียวเอาอยู่สำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์แม็กกี้สามารถเข้าไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อรับโปรโมชั่นดีๆจากแม็กกี้ครับ